พี่น้องมาเบิ่งเห็ดไข่ค่ะอยู่เป็นเปลี่ยนค่ะพี่น้องจ๋าเห็ดไข่จ้าเบิ่งดู นี่อันนี้ดอกบานบานแต่ก็ยังแข็งๆอยู่ค่ะคุณนะ สวยบ่จ๊ะ เอาอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ นั่น อุ้ย งามบ่แม่มาเบิ่งเห็ดข่อยดูแม่
งามคักปาด
จะไปส่วนของลูก
โอ้ยหมานแต่กูอยากซับบ่เด้
ขนาดอยู่เป็นเปลี่ยนบ่ตีแล้วเบิ่งแน่ พ่อจีเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เอาไปเติมกันค่ะจีเล็กๆน้อยๆนั่น นี่กระตายายไฟ เจอเห็ดไข่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง นั่น อยู่เป็นเปลี่ยนหนึ่งค่ะ น้องจ้าเห็ดไข่กำลังออกจ้า อุ้ยกี่งามงามค่ะ นี่กี่หนึ่งเอาโหลดเนาะพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้เนาะเอาบ่แม่ซ้ำนี่แม่
ตัวบ่เอาเสือไว้สร้างหยัง
เอาแน่ อุ้ยพี่น้องเพี่ย อุ้ยแม่ดอกบานจ้าพ่ออีกแล้วจ้าแม่จ้า
หนีตรงเนาะ
<laughs> พูดอ่ะ อีกหนึ่งจีจ้ะพี่น้องเห็นปะเขียวหย่องๆอยู่นี่ ล่างง่ายๆค่ะสวยจ้าอีกจีหนึ่งค่ะพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นโอ้ยคานลงก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นปะ นั่น คานเอา จ้าพี่น้องกำลังหมานเลยค่ะพี่น้องเบิ่งดูเห็ดไข่จ้าพี่น้องนั่น นาน เห็ดไข่อันนี้บานแล้วแต่กำลังสวยเลยนะจ๊ะ พี่น้องเห็นเห็ดไข่บ่ <laughs> หาตั้งแต่ก็ได้หมอบเอาค่ะพี่น้องค่ะเห็ดมะค่านี่ เห็ดไข่ค่ะ สวยๆ พี่น้องเห็นเห็ดบ่จ้าเห็ดอยู่ใส เบิ่งย้ายไฟตาดีเติบเลยเนาะนั่น <laughs> เห็ดไข่เด้อค่ะพี่น้องนี่ เห็ดไข่ค่ะ คุณแม่จ๋า คุณแม่กายเห็ดไปหยังจ้า <laughs> โอ้ยมาหมานเถอะแม่ โอ้ยมางามแต่พี่น้องเห็ดไข่ค่ะนั่น เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ค่ะพี่น้องที่เป็นแปลนจ้า สวยๆพ่อหลายดอกบ่แม่
หลาย
เออพี่น้องเอ้ยพ่อเห็ดละโงกหอกระพ่อค่ะ หอกระพ่อเห็ดละโงกมื้อนี้ จ้าละโงกเหลืองจ้า
บ่พอกันจักเที่ย
ละโงกเหลือง
ทางไหนมาทางไหนกันเด้ นี่พากันได้คักเนาะ
น้องจีเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นเห็ดบ่อยู่ใสเอาพี่น้องว่านี่ค่ะ เห็ดไข่พ่องามๆพ่อเป็นตาหักนี่ค่ะพี่น้องนั่น นั่นจ้า พี่น้อง เจอเห็ดไคอีกแล้วจ้า มื้อนี้หมานแต่เห็ดไคค่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ โอ้ย สองพุ้นตัวนี้ สอง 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 นี่จ้า เบิ่งตายายไฝมื้อนี้ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะเห็ดไคเด้นี่ เห็ดไค